ในขณะนี้นะครับผมได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่บนถนนสุขุมวิทเส้นทางจากสัตหีบมุ่งหน้าไปทางเมืองพัทยา จุดที่อยู่ข้างหน้าตอนนี้นั้นคือแยกสัตหีบหรือแยกหนวดปลาหมึกอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีหากทุกท่านสังเกตไปที่หน้าจอตอนนี้นะครับเบื้องหน้าบนฟ้านั้นจะพบว่ามีกลุ่มควันพวยพุ่งไปในอากาศและกำลังทวีความรุนแรงเนื่องจากว่าจุดนั้นได้เกิดเหตุเพลิงไหม้อย่างรุนแรงซึ่งบริเวณที่ท่านเห็นในตอนนี้นั้นใกล้กับปั๊มน้ำมันบางจากคาดว่าจากสายตามองแล้วน่าจะห่างจากปั๊มออกไปเพียงประมาณไม่เกินห้าสิบเมตรและจุดที่เกิดเพลิงลุกไหม้นั้นอยู่ใกล้กับสถานีจอดรถของรถสวัสดิการกองทัพเรืออีกด้วยล่ะนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่สามารถทราบได้ว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นด้วยสาเหตุใด ประชาชนที่ขับรถสัญจรผ่านไปมาในช่วงแยกหนวดปลาหมึกตอนนี้ต่างพากันตื่นตระหนกอย่างมากนะครับซึ่งเป็นช่วงที่เลิกงานและก็ต้องมาพบกับเหตุเพลิงไหม้อยู่เบื้องหน้าของแต่ละคนเอาละครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาทุกท่านลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุเพื่อตามหาความจริงและหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ ซึ่งในขณะนี้รถดับเพลิงและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของกองทัพเรือจำนวนเกือบสิบนายก็ได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้เพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั้นจะทำการลากสายยางไปยังบริเวณด้านหลังกำแพงแห่งนี้ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของโรงเรียนสิงห์สมุทร และจุดต้นเพลิงนั้นอยู่บริเวณเสาไฟที่ติดกับกำแพงแห่งนี้แหละนะครับ ในเบื้องต้นจากการตรวจสอบพบว่าเกิดจากกระแสไฟฟ้านั้นได้ลัดวงจรไปที่บริเวณสายสัญญาณที่ระยงระยางอยู่กันอย่างยุ่งเหยิงบริเวณเสาไฟต้นนี้จนทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรและเกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นดังที่ปรากฏ ตอนนี้เจ้าที่การไฟฟ้าของสัตหีบก็ได้ลงพื้นที่มาด้วยเช่นกันและได้ดำเนินการตัดกระแสไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั้นได้ระดมฉีดน้ำทำงานกันอย่างปลอดภัยนะครับ ตอนนี้สถานการณ์คาดว่าน่าจะสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านลงพื้นที่ไปยังจุดที่เจ้าหน้าที่นั้นได้ฉีดน้ำสกัดเพลิงซึ่งเป็นจุดที่เกิดต้นเพลิงและเราไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกันนะครับ นี่นะครับก็เป็นสายสัญญาณจำนวนมากที่ระโยงระยางอยู่ที่บริเวณเสาไฟต้นนี้ เป็นสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้แหละนะครับซึ่งสายไฟที่อยู่บริเวณนี้ได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมด ตอนนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็เคลียร์พื้นที่และก็ให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเข้ามาดำเนินการในส่วนนี้พร้อมมีการประสานไปยังของเจ้าของสายสัญญาณต่างๆเพื่อให้มาดำเนินการแก้ไขในโอกาสต่อไปแล้วนะครับก็นับเป็นความโชคดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายจาก เหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะครับ